ช่วงเนี้ยข่าวพระเยอะมาก คนก็เสื่อมศรัทธาใช่ไหมคะ
อ่า
แต่เห็นบางคอมเมนต์อะคอมเมนต์ด้วยนะว่า พระควรไปทำมาหากินได้แล้ว
แล้วไปตอบเขาว่าไงอ่ะ
ไม่รู้จะตอบว่ายังไงเหมือนกัน แต่ตั้งแต่เตยได้มาศึกษาธรรมะมาใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิที่มันลึกซึ้งขึ้น
อืม
การภาวนา การดูขันธ์ห้า ค่อยๆพิจารณาว่าสิ่งนี้เป็นรูป เราจะไม่ปรุงแต่ง เห็นสักแต่ว่าเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เตยรู้เลยว่าทำไมคนส่วนใหญ่ที่จะบรรลุธรรมได้ต้องเป็นพระ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะพระว่าง จะให้คนธรรมดาที่ทำมาหากินน่ะ มาท่องอย่างเงี้ย พี่คิดว่ามันมันจะต่อเนื่องได้ไหมอะ
อืม
มันก็ไม่ต่อเนื่องได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าวันๆเนี่ยเราต้องคิดถึงเรื่องครอบครัว เอาลูกเป็นยังไง สามีเป็นยังไง เย็นนี้จะกินอะไร หรือว่าคิดเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานว่า เอ้ย เราจะขยายร้านยังไงต่อ
อืม
มันไม่ได้มีเวลาที่จะแบบ เห็นสักแต่ว่าเห็น ร่างกายเรา เออ ตาคือดิน ตับม้ามปอดกระดูกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้มีเวลาที่จะพิจารณา
อืม
ใครที่อยากจะละกิเลสเขาก็เลยมาบวช เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าการมาบวชอ่ะจะต้องไม่ครองเรือน จะต้องไม่ทำมาหากิน
อ่า
พระก็ไม่จำเป็นต้องทำมาหากิน แล้วก็มีอะไรก็คืออยู่ง่ายกินง่ายตามที่ญาติโยมเขาถวาย แล้วคนน่ะที่ทำบุญกับพระเพราะอะไร เพราะว่าอยากเอาบุญกับพระ เพราะตัวเราอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำได้อย่างนั้นก็โมทนา
อืม
ก็เอาบุญกับคนที่เขาตั้งใจจะละกิเลส เราทำไม่ได้ เราก็เป็นฝ่ายสนับสนุนท่าน เป็นฝ่ายถวายข้าวปลาอาหารสิ่งของต่างๆ เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำไมพระถึงไม่ทำมาหากิน
อืม
ทำไมโยมถึงต้องทำบุญกับพระ เออ บางคนอ่ะสักแต่ว่าจะคอมเมนต์น่ะ
อืมอืม
สักแต่ว่าโอ๊ยไม่เสื่อมศรัทธาเห็นพระรูปนี้ไม่ดี อย่าคิดอย่างนั้น พระที่ดีอ่ะยังมีอยู่เยอะ ขอให้เราแบบพิจารณาถึงต้นตอ อย่าแบบ
อืม
โอ๊ยโกรธมุทะลุแล้วพิมพ์อะไรมันเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆนะคะ
อืมเนาะอืม
เนอะ
จริง
บายใจ